สวัสดีค่ะย่านาคีศรีสะเกษโอ้ยย่ากลับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ย่ากลับบ้านโดน เอฟ ซี ขึ้นหอนย่าป่านใดย่านาคีศรีสะเกษสิมาเนาะว่าซั่น ค่ะมื้อนี้ย่านาคีศรีสะเกษก็เดินทางฮอดวัดดอนป่ากล้วยเลยนะคะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ค่ะแอดมินก็เลยมีโอกาสเดินทางมาทายแม่ย่านาคีศรีสะเกษฝากตอนพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ค่ะ ตอนค่ำๆค่ะ พี่น้องค่ะ วันที่ยี่สิบสี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ก็อันถือกับสวัสดีกัน
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนที่หูจักยาในคลิปเนาะในไลน์ในหยังก็แล้วแต่คือมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยาเพิ่งจะมาฮอดประมาณ บ่ายสาม
ค่ะ
อืม บ่ายสามเก้านาเก้า เก้าหานาทีเออมาฮอด
ค่ะ
มาฮอดบ่ายสาม เก้า ห้าวินาที
เก้าหาวินาที
จ้า
อ้าวยาให้เป็นปัญหาระบาดพี่น้องเอฟ
พากันมาฮอดแล้วก็มากับมาแต่งของแต่งหยังซอยปู
ซีค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เอฟ ซี ที่ผ่านมาที่ว่าเบิ่งคลิปของยาก็คือยาปล่อยไปแบบว่าคู่กันกับปู
ค่ะ
ปูปูเพชรเนาะ
ค่ะ
อืมก็ได้ทุกคนนั่นล่ะเพราะว่ายาว่าอันสองข้านี่บอผู้ใดกับผู้หนึ่งต้องถึงแน่นอนยากับฟันธงให้
ค่ะ ค่ะ
เก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
แปดหก
ค่ะ
จ้าคือคือวงกลมให้
ค่ะ ซึ่งคงเป็นปูเพชรลูกไฟกับเข่าเต็มเต็มยาเอ้ย
อืมจ้า จ้า เขาแบบบ่ได้กลับ
ค่ะ แม่นเข่าจังๆเต็มเต็มเลยค่ะยา
<laughs> ค่ะ จ้ากะย่ากับฝากฟังไว้ว่ามือวันที่ยี่สิบหกเขาก็มาร่วมกิจกรรมน้ำกันย่าก็สิได้ อันบอกดอกไม้สวรรค์บอกบุญทุกคนที่ว่าเฮามาร่วมกัน มีประตูปัจจัยก็เป็นห้อยน้ำขาดแล้วก็มา คือมามาเติมบุญน้ำกันเนาะคนสิบบาทเศร้าบาทก็แล้วแต่คือมือนั่นก็คือมือสำคัญที่ว่า ทางวัดเฮานี่มีกิจกรรม ถวายพระประธาน
ค่ะ
เอ่อพระประธานกับพระแก้วมรกต
ค่ะ
กับพี่น้องทั้งอื่นทั้งไกล แล้วก็ย่าก็มี ของฝัน จักเล็กจักน้อยมาฝากก็คือเสื้อผ้าหน้าแพร่มาฝากให้ญาติพี่น้องทามาในมื้อนั่นก็คือเฮามารับเสื้อผ้า
ค่ะ
ให้ลูกให้หลานทุกคนย่าก็จักสิเว้าอีหยังเพราะว่า
ค่ะ
เลขที่สิปล่อยก็คือแต่ย่าก็ปล่อยแล้วล่ะปล่อยไปแบบว่าในไลน์
ค่ะยาบ่ปล่อยให้ เอฟ ซี บ่ค่ะมื้อนี้ยา
ก็ก็ลองไปคิดเจารณาแต่ย่าก็ปล่อยแล้วล่ะปล่อยปล่อยตัวนี้แหละนี่นี่
ค่ะ ค่ะ
ที่ย่าเขียนไว้นี่นี่ที่เขียนไว้ก็คือตัวนี้นี่
ค่ะ
จ้า
มีหนึ่งเก้าห้ากับห้าเก้าสองแล้วก็หนึ่งแปดสี่สองสามห้าที่วงกลมไว้นี่คือเน้นบ่ยา
จ้าอันนี้คือว่าแถวไอ้ทางอันนี้เขาบ่มีอันมองสิซื้อแล้วอันสองสองห้ากับสามเอ้ยกับสองห้าสองสาม
ค่ะ ค่ะ
จ้าแต่ว่าย่าก็เลยวงกลมให้ถ้าตัวนี้ต้องมาแน่นอนนี่ภายใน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 วงกลมนี่คือคือมันมาอีหลีนี่ย่าว่าพวกมิลมิดแต่ว่าตัวล่างนี่ย่าก็เขียนให้สามสามห้าแล้วก็เก้าสองแปดแปดสี่อันนี้คือลาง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 อย่างเดียว
ค่ะ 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 อ๋อ ล่างอย่างเดียว
ค่ะ
สามห้าเก้าสองแปดสี่คือล่างอย่างเดียว
จ้า
ที่ที่เขียนไปหลายๆตัวหันคือเป็นบนแม่นบ่ยา
แมน
อ๋อ ค่ะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจึงให้ เอฟ ซี เบิ่งคักๆกัน ซึ่งเป็นวงกลมตัวน้อยๆหันเป็นเป็นล่างนะคะพี่น้อง
เป็นเหล็กล่างจ้า
เอฟซี ค่ะ มีสามห้ามีเก้าสองมีแปดสี่ค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของยานาคีศรีสะเกษค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า
ค่ะ
มื้อนี้ก็ <coughs> ยามาแต่แต่บ้านเนาะ
ค่ะ
รถคันหนึ่งรถคันหนึ่งนั่นมันขี่อยู่ไอหาคน
ค่ะ
และอันรถคันที่ยามานี่รวมเบ็ดเสร็จก็คือมาเก่าคน
ค่ะ
กับรถสองคันแม่นบอ
ค่ะ
กะตีเอายากับมาตีเอาจะแต่ว่ารถที่ขับมานี่มันนี่นี่โชคมันมาตัวนี้นี่นี่มาตัวนี้
สองสามห้า
นี่นี่รถนี่รถขี่มานี่มันมาตัวนี้
ค่ะ ซึ่งเป็นทะเบียนรถที่ขี่มาบ่ยา
แมนทะเบียนรถสี่ประตูของยานี่
อืม ค่ะ สองสามห้า
งามนอกงามหลาย
ค่ะ ค่ะ
นี่ยาว่ามันมันมันสิออกตัวนี้
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากยาเมื่อบานแล้ว
ค่ะ
งวดนี้กูสิเอาอันสี่ประตูมา
ค่ะ
อืมยาก็เอามาแต่ว่ามาฝันเกี่ยวกับรถสี่ประตูยาทะเบียน
อืม
ทะเบียนสองสามห้า
สองสามห้า
จ้าทะเบียนรถเนี่ยขั้น
อืม ค่ะยา
จ้า
ซึ่ง
กะ
ยามาหอดตอนบ่ายๆมื้อนี้เนาะ
จ้าตอนบ่ายสาม
ค่ะ แอดมินก็เลยถือโอกาสมาสัมภาษณ์ยาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอฟ ซี คิดฮอดยานาคีศรีสะเกษแอดมินก็เลยได้ฝ่าวมาไทยทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งก่อนค่ะ ค่ะ
กับมืออื่นกับพอดีอันญาติพี่น้องอันแม่ทางบ้านอิหยังบ้านน้องเมฆบอกหรือบ้านอิหยังเออเขาก็มืออื่นจะเขาจะเอาผ้ามามืออื่นกับอันญาติโยมอยู่บ้านเมฆนั่นล่ะเพิ่นสิมา
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกิจกรรมนำกันกับมาเฮ็ด
ค่ะ
ลงท่านหยัง
ค่ะ
ซอยกันมืออื่นจ้ะ
ค่ะ
ก็เฮ็ดจังไดเฮาก็อยู่บ้านไกลเนาะเฮาบ่พึ่งพาอาศัยทางนี้จักสิเฮ็ดจังไดก็ให้บอก
ค่ะ
ญาติพี่น้องเมื่อทุกคนมาซอยกัน
ค่ะ
มื้ออื่น
ซึ่งมื้ออื่นเช้าเป็นสิเป็นงานอ่า
เป็นร่วมร่วมกันร่วมกันมาเฮ็ดไอ้ทุกอย่างบัดนี้ยามมื้อแลงเฮาก็มาสวดมนต์
ค่ะ ค่ะ
เออสวดอ่าอิหยังสยันโตแล้วก็สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
อ๋อค่ะ ค่ะ
อันให้ ทุกคนที่ ทุกคนที่เขาอนุโมทนาบุญมานำยา
ค่ะ ค่ะ
ยาก็ถือโอกาสว่าทุกคนที่อนุโมทนาทานมาทุกบาททุกสตางค์ ยาสิอวยพรให้เพิ่นได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่อุทิศกุศลให้ตัวเองให้เขามั่งมีสีสุข
ค่ะ ค่ะ
อืมสิ่งใดที่ว่าเฮาคัดเรื่องการงานก็ขอให้โล่งไปสำเร็จไปแต่โดยดี
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนที่อนุโมทนาบุญมาทุกบาททุกสตางค์ขอให้สวรรค์เบื้องบน ให้โอนปัจจัยให้เพิ่น ถ้าผู้ใดโอนมาพันหนึ่ง
ค่ะ
ย่าก็สิอวยพรให้เพิ่นเท่ากับหนึ่งล้านบาทจากเบื้องบน
ค่ะ
ภายภาคหน้าให้เขามั่งมีสีสุขให้เขาเจริญรุ่งเรือง
สาธุ ค่ะ
กิจการงานนี่ยังก็แล้วแต่คันเว้ากับลูกกับหลานก็เว้าง่าย สอนง่ายเขาบอก เอฟซี
ค่ะ
หรือญาติพี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศไทยแต่เห็นคลิปยาแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความลำบากอย่าบังเกิดอย่าวางสี
ค่ะ ค่ะ
ให้แต่ประสบแต่ การโชคดีมั่งมีสีสุขทุกคน
ค่ะ
ภัยวิบัติต่างๆก็อย่ามาเบียดเบียนตะเฮาโรคภัยไข้เจ็บยาก็สิบ่ให้มาไกล
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้มีแต่ความสุข ความ เจริญรุ่งเรืองบ่ว่าแต่ลูกบ่ว่าแต่หลานอยู่ทางใดก็แล้วแต่ก็ให้คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่
ค่ะ
อืมให้มี รู้จักกันบุญคุณรู้คุณกตัญญูต่อพระบิดามารดา
ค่ะ
ถ้าเฮายุคนี้สมัยนี้ถ้าเฮาบ่อยู่นำในจุดนี้เฮาก็อยู่บ่ได้
ค่ะ
เฮาต้องสร้างบารมีเฮาต้องเฮ็ดบุญ มีหน่อยมีหลายเฮาก็อนุโมทนาทานไป
ค่ะ
สักมือนึงเฮาก็สิมีความสำเร็จคือยาสาธุยาก็บ่ให้บาปดอก
สาธุค่ะย่า
สิ่งที่เราปฏิบัติมาสิบปีเต็ม ยาได้สำเร็จ
ค่ะ
สิ่งที่ยาได้มาชี้แนะแนวทางให้ข้าเจ้าได้เชื่อฟังแม่นบ่
ค่ะ
ถ้าบุคคลไหนที่เชื่อฟังผู้ปฏิบัติตามผู้นั้นสิเจริญทุกคน
ค่ะ
หลังจากเขาบ่มีเฮือนอยู่
ค่ะ
หลังจากบ่มีรถขี่ เขามีอยู่สุขสบาย เขามีเงิน เขามีรถขี่มีหน้าเฮ็ด มีข้าวกิน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ยาภูมิใจที่สุด ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้
ค่ะ ค่ะ
อืม คือบุญนี่บ่มีบ่มีไผปันแจกแม่นบ่
ค่ะ
เราขายก็ไม่ได้
ค่ะ
อืม นอกนอกแต่เฮาสิเฮ็ดแค่นั้น
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะย่าก็ขอเว้าส่ำนี้เนาะมื้ออื่น
ค่ะ
มื้อฮื้อจังว่ากันใหม่ เพราะว่าสิมีต่อเติมพอพอดีน้องสาวเพิ่นก็ผู้หนึงคือกัน
ค่ะ
เพิ่นก็เก่งทางนี้คือกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า เพิ่นก็ปล่อยมาหางวดก็ถือหางวดเลย
อื
แบบว่าบ่พลาดเพราะงวดน่ะ
ม ค่ะ ค่ะ
อืม เพิ่นเพิ่นได้ทุกงวด
ค่ะ
เดี๋ยวมืออื่นมือฮื้อนี่ล่ะเพิ่นก็สิอันนั้นเพราะว่าเพิ่นก็ เก่งผู้หนึ่งคือกันจ้า
ค่ะ เดี๋ยวแอดมินก็สิได้ถือโอกาสสัมภาษณ์แม่แล้วเนาะ
ก็ จ้า
ซึ่งทางวัดมื้อนี้ก็เป็นมืดๆเด้อค่ะ พี่น้องซึ่งทางทางวัดไฟฟ้ายังเข้ามาบ่ถึงเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
จ้ามันยังมืดอยู่บ่มีไฟ
ค่ะก็ก็ก็ยังเป็นมืดๆอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องค่ะ ถ้ามันเบิ่งมืดๆไปเนี่ยค่ะ
เพราะว่ามันมามันแบบว่าบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังมันยังมืดยังอันนั้นอยู่บ่ทันได้เฮ็ดอีหยัง
ค่ะ
ไฟก็จักอยู่หม้องใด
ค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของยานาคีศรีสะเกษมื้อนี้ยาย้ำให้
<laughs>
เอฟ ซี อีกเทื่อนึงดูค่ะยาซึ่งยาสิย้ำให้ตัวใดคะ
ก็ ย่าก็คือเขียนไว้นี่ล่ะย่าว่าย่ามักตัวนี้แต่ว่าเก่าเก่าหาย่านมันมาตัวเก่าเก้าห้าสามเจ็ด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือคือย่าวงกลมไว้คือฟันธงย่าว่ามันมาตัวนี้คักๆถ้าไม่มาตัวนี้ตัวนี้แน่นอนย่าบ่ปล่อยหลายแค่นี้แค่นี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะสามตัวก็คือย่าเขียนไว้นี่แหละ
สองสามห้ากับหนึ่งแปดสี่เนาะ
จ้า จ้า
ส่วนส่วนข้างล่างนี่เป็นล่างอย่างเดียวแมันบ่ยา
จ้าย่าว่างวดนี้ย่าปล่อยลางอย่างเดียวตัวนี้อืม
อืมค่ะค่ะ โอเคค่ะ
ก็ให้
ค่ะ
ให้ ทุกคนที่ว่าดูคลิปย่าก็ให้ไปเฮ็ดเบิงไอ้ห้ามันได้เพราะว่า
ค่ะ
ก็สรุปแล้วคือตอนนี้ย่ามันคิดในใจว่า ก่อนสิได้เดินทางมากก็คือดอกไม้สวรรค์ แบบ มันอยู่มันจูงใจมันแบบว่าอยากอยากได้อยากพูดเอออยากให้ทุกคนที่เขาได้รู้จักย่าอยากให้เขาได้บุญบารมีก็คือย่าว่าตัวนี้
ค่ะ
จ้าตัวนี้ ย่าก็เลยมาเฮ็ดไอ้ซองโตเฮ็ดวงกลมให้
ค่ะ
จ้า
เอา โอเคค่ะ ชัดเจนค่ะยา ก็ขอบคุณยาหลาย ๆ ค่ะ มันกระเมิดเนาะยาเนาะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้ามันมืดแล้วจ้าสาธุจ้า
ค่ะ ค่ะขอบคุณยาหลาย ๆค่ะ
จ้า
โซลาร์เซลล์